ด่วนธนาคารออมสินแจ้งปิดรับการยื่นกู้สินเชื่อโควิดผ่านแอปพลิเคชัน mymo ชั่วคราว แอปพลิเคชัน mymo นะคะที่ใช้งานไม่ได้มาวันนี้เข้าวันที่ 3 แล้วนะคะ เมื่อวานธนาคารออมสินก็ออกมาขอโทษลูกค้านะคะ เพราะว่าเป็นติดปัญหาเรื่องของทางเทคนิคนะคะ แล้วก็บางคนอาจใช้งานได้เป็นบางช่วง บางคนใช้งานไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเช้านี้นะคะ เมื่อ 20 นาทีที่ผ่านมานะคะ ธนาคารออมสินก็ได้แจ้งขอปิดรับการยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดผ่านแอปพลิเคชัน mymo ชั่วคราวนะคะ เพื่อดำเนินการอนุมัติคำขอที่ค้างในระบบจำนวนกว่าแสนรายการเลยนะคะ แล้วก็จะเปิดให้กดรับสิทธิ์อีกครั้งประมาณต้นสัปดาห์หน้านะคะสำหรับผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำสัญญาผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะคะ ธนาคารจะขยายเวลาการกดทำสัญญาออกไปจนกว่าจะกลับมาเปิดระบบได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันนะคะ ต้องขอบพระคุณลูกค้าธนาคารออมสินทุกท่าน และขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้นะคะ ธนาคารออมสินชี้แจงไว้แบบนี้นะคะ สรุปว่ายังไม่เปิดให้ใช้บริการในการยื่นกู้นะคะ ขออนุมัติ รายการเก่าก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่อนุมัติแล้วแต่ยังไม่ได้ทำการกดทำสัญญาเนี่ยธนาคารก็จะขยายเวลาออกไปจนกว่าระบบจะใช้งานได้ตามปกตินะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าป่านนี้แล้วนะคะ ยังไม่มีปุ่มให้กดสินเชื่อเลยนะคะ ก็ธนาคารออมสินแจ้งมาแบบนี้นะคะ แล้วถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกดจะมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบ เพียงเพื่อนๆกดติดตามกันไว้นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ